กร ทายดวงของคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดนะครับ จากวันนี้เป็นวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ จากวันนี้ไปถึงวันจันทร์ นะฮะวันจันทร์หน้าวันที่เท่าไหร่วันจันทร์หน้า วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมฮะ ยี่สิบหก วันศุกร์ผมจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ คนดวงคนวันอาทิตย์นั้นประตูในหน้าที่การงาน ของคุณเปิดอ้าขึ้นมาเลย นะฮะเปิดอ้าขึ้นมาเลย ดังนั้นโอกาสดีในการงานข่าวดี ในเรื่องของหน้าที่การงาน การแก้ไขปัญหา กับสินค้าสต็อกสินค้า นะฮะออเดอร์ลูกค้าคนวันอาทิตย์โชคดีครับ ค้าขายดีได้รับเงินด้วยนะฮะดวงของคนวันอาทิตย์นั้นต้องบอกว่า เด่นมากๆสำหรับการเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศ การเดินทางในประเทศ การค้าขายต่างแดน ได้เดินทางแน่นอน หลายท่านที่เกิดในวันอาทิตย์กำลังดูแคตตาล็อกรถใหม่ ไปดูไปเที่ยวดูรถที่ศูนย์ หรือไปงานโชว์เกี่ยวกับเรื่องรถ อยากจะเปลี่ยนอยากจะจอง ในขณะเดียวกันขับรถรับราก็ต้องระมัดระวังด้วย นะฮะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ผมแนะนำให้เสริมดวงชะตา นะฮะให้เสริมดวงชะตาโดยการที่เดินทางไปทำบุญยังวัดในแดนกันดาร นะฮะทำบุญ ให้กับผู้ยากไร้ผู้เจ็บป่วยก็จะบังเกิดกุศลมากยิ่งขึ้น โชคลาภนั้นมาจากทะเบียนรถ เด่นมากๆ คนวันอาทิตย์เลขเจ็ดเลขเจ็ด ให้ผลดีสำหรับคุณในสัปดาห์หน้าครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ ดวงชะตาของคนวันจันทร์นั้น มีอิทธิพลของดาวอาทิตย์ ไพ่เดอะซันได้รับอิทธิพล มีอิทธิพลที่ใกล้เคียงกับ ดาวอาทิตย์ ดังนั้นคนวันจันทร์ สิ่งที่ต้องเตือนในสัปดาห์หน้าคือสายตา สายตาไม่สู้แสง สายตาอ่อนล้า สายตามีปัญหา ระบบความดันโลหิต ต่างๆ ต้องระมัดระวัง ถ้าได้ออกกำลังกายจะถือว่าดี บริหารลูกตา บริหารร่างกาย ข่าวดีในเรื่องของการงาน ออเดอร์ใหม่ มิตรภาพใหม่ คู่ค้าใหม่ นะฮะ การค้าการขายเจริญรุ่งเรือง นะครับ หลายท่าน มีความคิดที่จะซื้อมือถือซื้อแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่อง รถหรือเดินทางไกลวางแผนต่างๆเหล่านี้ คุณวางแผนได้และทำได้ด้วยท่านที่เกิดในวันจันทร์ นะฮะออเดอร์ใหญ่ๆมีโอกาสหลุดเข้ามาการเซ็นสัญญาการกู้ธนาคารการค้าการขายล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย ให้เสริมดวงชะตาโดยการไป วัดที่ใกล้น้ำไปไหว้พระพุทธรูปที่ใกล้แม่น้ำใหญ่เช่นหลวงพ่อโสธร อยู่ใกล้แม่น้ำบางปะกงยกตัวอย่างให้ฟัง อาจจะวัดใกล้บ้านคุณก็ได้จะเป็นการเสริมชะตาได้เป็นอย่างดี การจุดธูปจุดเทียนหรือถวายธูปเทียนให้กับวัด นั้นก็เป็นการเสริมชะตาเสริมดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์เช่นเดียวกันครับ ต่อไปคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคารครับดวงคนวันอังคารนั้นอิทธิพลของไพ่ราชินีถือไม้เท้าทำให้คุณโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน ได้ออเดอร์ลูกค้าเติม สายเข้าเพียบ นะฮะ เป็นช่วงเวลาที่ควรขยันอย่างยิ่งสำหรับ คนวันอังคาร นะฮะถ้าไม่ขยันช่วงนี้จะขยันช่วงไหน ได้รับเกียรติทางสังคมไปงานเลี้ยงต่างๆนะฮะได้รับเกียรติให้พูด นะฮะได้รับเกียรติให้นำเสนอในเรื่องของเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ของคุณโดยเฉพาะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นอย่างยิ่งประตูการงานของคนวันอังคารเปิดกว้าง งานมาพร้อมกับเงินแต่อาจจะมีความไม่สบายใจอยู่บ้างที่จะต้องมีค่าใช้จ่าย ที่ไม่ได้คิดมาก่อนต้องจ่ายออกไปสำหรับคนวันอังคารโดยมากมักจะเป็นค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัย มีคนมายืมตัง ค่าซ่อมรถ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวาร มันนอกแพลนนอกแผนอยู่ๆต้องจ่ายแต่ผมถือว่า เป็นการจ่ายที่ดี ที่ตัดปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ทันท่วงทีนะครับคนวันอังคารจะหนักใจเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานบริวารหรือคนอ่อนเยาว์กว่า คุณได้ไพ่เด็กถือดาบ นะครับระวังการเข้าใจผิด ระวังมีปากมีเสียงหรือการขุ่นข้องหมองใจระวังของหายด้วย ในช่วงของระยะนี้ไปถึงปลายสัปดาห์นะครับ แต่ก็ไม่ใช่น่าวิตกกังวลเท่าไหร่นักทางที่ดีถ้าคนวันอังคารนะฮะ บริจาคทรัพย์ช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กยากจนผู้เจ็บผู้ป่วยจะเสริมดวงชะตาได้อย่างดียิ่งครับต่อไปครับต้องกระชับหน่อยแล้วนะฮะ ต่อไปคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธครับคนวันพุธได้ไพ่ The Magician ซึ่งเป็นไพ่ที่ มีอิทธิพลของ ดาวพุธพอดีเลยนะครับดังนั้นการพูดการจาการค้าการขายคนวันพุธโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะถ้าคนวันพุธที่ ค้าขายคุณต้องค้าขายครับถ้าคุณไม่ค้าขายถ้าคุณไม่พูดคุณจะไม่ได้เงินนี่ดังนั้นคนวันพุธในช่วงนี้พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองค้าขายคล่องการพูดการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของท่านที่เกิดในวันพุธนั้นจะเป็นคนที่เป็นจังหวะดีอ่ะง่ายๆอ่ะค้าขายคล่องหากินเก่งต้องโฆษณา นี่ทำการตลาดด้วยการโฆษณาทางวิทยุทางเฟซทางหนังสือทางไลน์ต่างๆพวกนี้ใช้เครื่องมือสื่อสารอุปกรณ์เหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ทางการตลาดคุณต้องมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง นะฮะหาเงินได้จากคำพูดคนวันพุธโดดเด่นมากความรักก็เช่นเดียวกันมีคนมาเมี่ยงเมี่ยงมองมองบางคนก็มาจีบสำหรับคนโสดสำหรับคนที่ไม่โสดนั้นเป็นเรื่องปกติครับ ความมีเสน่ห์ของคนวันพุธในสัปดาห์นี้หยุดไม่ได้จริงๆปลายสัปดาห์หรือสัปดาห์หน้ามีมีแผนในเรื่องของการเดินทางแบบไม่ตั้งตัวมาก่อน นะฮะอาจจะมีแขกเซอร์ไพรส์มาหาก็ได้เช่นเดียวกัน คนวันพุธมีโชคไหมบอกได้เลยว่ามีโชคจากหน้าที่การงานและทะเบียนรถเช่นเดียวกันโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นี่นะฮะ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสคนพฤหัสได้ไพ่ ราชินีถือเหรียญทอง ประตูสมบัติเปิดครับได้เงินง่ายๆนะฮะ พลิกนิ้วชั่วพลิกฝ่ามือก็ได้เงินแล้วโดยเฉพาะคนวันพฤหัสที่ค้าขายการค้าขายคล่องตัวมีกำไร ซื้อของซื้อมาขายไปได้กำไรแน่นอน การติดต่อประสานงานต่างๆล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จ ประตูเงินประตูโชคลาภของคุณเปิดสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสโชคลาภของคนแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันบางคนถูกหวยบางคนมาจากหยาดเหงื่อแรงกายแต่สัปดาห์นี้คนพฤหัสจะได้เงินมาแบบง่ายๆปัญหาของคนวันพฤหัสในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ มักจะ ต้องประหยัดเท่านั้นนะครับปัญหาอยู่ที่การจ่ายนะเอาละครับคนวันพฤหัสนั้นต้องบอกว่า เวลาไพ่ราชากับราชินีขึ้นคู่กันนั้นมันทั้งเก่งกับเฮงบวกกันนะ การเงินที่ได้จากงานระยะยาวจะเข้ามาด้วย ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องขยันได้เงินให้ความใส่ใจในเรื่องของการเงินจะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ อย่าโลภนะครับ นะฮะเรื่องโชคลาภมีนะฮะไม่โชคการงานก็โชคการเงินการเสริมชะตานั้นให้ทำบุญกับครูบาอาจารย์และพ่อแม่ทำบุญเป็นของฝากของขวัญหรือเป็นเงินสดได้จะยิ่งเพิ่มบุญบารมีให้กับคนวันที่ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ คนวันศุกร์นะครับได้ไพ่เก้าดาบ นะฮะ ไพ่เก้าดาบนั่งจับเจ้าอยู่ในกรงแบบนี้ต้องบอกว่าถ้าคนวันศุกร์ เบื่อเซ็งงานที่ตัวเองทำอยู่ ต้องลุกขึ้นมาครับ จัดปัดกวาดเช็ดถูบ้านห้องนอนทำความสะอาดห้องน้ำห้องน้ำ สะอาดเงินเข้าใครไม่เชื่อลองดูตอนนี้ไม่ได้ล้างห้องน้ำมากี่วันล้างชักโครกก็ยังดี ล้างอ่างล้างหน้าซิงค์ล้างหน้าก็ยังดีถ้าเงินรู้สึกฝืดๆนะให้ล้างห้องน้ำดู นะล้างให้สะอาดเลยเดี๋ยวเงินเข้ากลิ้งกลางเลย ร้านค้าหน้าร้านเป็นอย่างไรบ้านเป็นอย่างไรอยากมีโชคคนวันศุกร์ต้องล้างห้องน้ำปัดกวาดเช็ดถูหน้าบ้านปัดกวาดเช็ดถูร้านค้าถึงจะมีโชคมีลาภนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินด้วยน้ำหนักขึ้นหน้าท้องยื่น นะฮะ คนวันศุกร์สัปดาห์นี้โดยเฉพาะช่วงนี้ไปถึงสัปดาห์หน้ามีบางส่วนที่เงียบเหงามีบางส่วนที่พักผ่อนมากเกินไปต้องกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงอยากทำอะไรต้องทำวางแผนแล้วต้องทำนะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะถ้าช้าเนี่ยโอกาสดีๆมันจะพลาดไปโอกาสดีๆของคุณเนี่ยนะฮะอย่าลืมนะไม่มีของง่ายถึงมือเราแน่นอน นะฮะสิ่งที่คุณคิดว่าจะได้จะง่ายเนี่ยคนอื่นก็เอาไปรับประทานเรียบร้อยแล้วดังนั้นเราต้องสู้เราต้องลุยรับรองประสบความสำเร็จแน่สัปดาห์หน้าต้องเตือนคนวันศุกร์สักนิดหนึ่งนะครับระมัดระวังในเรื่องของอาหารเป็นพิษระมัดระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ต่างๆและก็กระดูกกระเดี่ยวคนวันศุกร์ผม อะอยากจะให้คุณเสริมดวงชะตานะครับโดยการออกกำลังกายครับปฏิวัติตัวเองซื้อจักรยานมาถีบแกว่งแขนหรือซื้อรองเท้ามาวิ่ง นี่เป็นการเสริมดวงชะตาชนิดหนึ่งครับ จะทำให้ดวงชะตาของคุณสดใสขึ้นเป็นกองเลยครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์คนวันเสาร์ นะฮะ ได้ไพ่แปดเหรียญโอ้โห จะบอกเออขออภัยแปดไม้เท้า ประตูการงานลูกค้าตรึม นะฮะลูกค้าเพียบเลยจะบอกให้นะฮะมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ใหม่นะฮะมีคนมาชักชวนในเรื่องของการงานการค้าการขายสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์เป็นจังหวะที่ควรจะรีบเร่งปิดการขายคุณสามารถที่จะสรุปจบปิดงานขายได้เลยนะฮะถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ห้ามลงทุนเพิ่มนะแต่ค้าขายปกติได้นะคนวันเสาร์นะฮะแล้วก็เป็นจังหวะดีนะฮะในเรื่องของแต่ไม่เด่นไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่ไม่เด่นนะท่านที่เกิดวันเสาร์แต่เด่นในเรื่องของการทำมาค้าขายทำมาหากินระวังเจ็บหัวเข่าคนวันเสาร์นะระวังเจ็บเข่า มึนหัวปวดหัวโรคเก่ากำเริบ นะฮะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะฮะ อย่างอื่นไม่เป็นไรผมแนะนำให้คนวันเสาร์นะฮะแนะนำให้ บริจาคโลงศพ และช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือบริจาคเงินในการสร้างโรงพยาบาลและซื้อเครื่องมือแพทย์ จะทำให้เฮง และ แข็งแรงขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นนี่คือดวงของคุณผู้ชม ทั้งเจ็ดวันนะครับกับผมอาจารย์